ตม.ร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยตามไปจับก็คือว่าอันนี้ก็เป็นต่างชาติที่มาก่อเหตุเป็นเวียดนาม
อืม ครับ
เข้ามาเช่าตึกแถว ปรากฏว่าในตึกแถวไม่ได้เช่าอยู่หรือว่าแบ่งแบ่งให้ใครเช่านะครับ
อา
ปลูกต้นไม้เป็นสายเขียวรักธรรมชาติ
อ้าว ไม่ดีเหรอครับ?
สายเขียวไงฮะ
สาย อืม <laughs>
อืมเนี่ยเพราะฉะนั้นดัดแปลงพื้นที่ ปลูกไม่ให้ใครเห็นข้างในนี่โอ้โหเหม็นเขียวเพราะกัญชาเต็มไปหมดเลยครับ
มันเปิดไม่ได้ มันมัน
เอ๊ะแต่ดอกมันออกหรือยัง
กินหึ่ง
โอ้โฮ
อ่าเปิดไฟมันเปิดไม่ได้
อา
มันจะมีแต่ว่าเขาเปิดไฟให้แสงสว่างกับต้นกัญชา
ครับ
แต่มันจะเป็นไฟจากตรงนี้ไงที่อยู่ใกล้ๆแล้วมันเป็นไฟที่แบบควบคุมอุณหภูมิอะไรได้ด้วย
อา ยูวง ยู วี
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการคล้ายๆกับเป็นถ้าเป็นโรงเรือนก็คือเป็นโรงเรือนปิด
เดี๋ยวนะ นี่ นี่เหมือนกับแบ่งโซน มีโซนแบบต้นอ่อน มีโซนต้นกล้า
อ่า
มีโซนแบบช่อดอกด้วยเหรอครับ?
ให้ต้นไม้อยู่
โอ้โฮ
ไม่ได้แบ่งโซนให้คนอยู่
อา
ใช้ความรู้ในทางที่ผิดนะจริงๆแล้วเนี่ยเออนี่คือคือคือเขาศึกษามาแล้วว่าการจะปลูกกัญชาให้ได้ช่อดอกที่ดี
โอ้โฮดูสิ สมบูรณ์
อะไรที่ดีเนี่ยต้องทำยังไงเอาเราไม่ลงลึกในรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นการชี้ช่องนะครับเพราะว่า
<chuckles> ครับนี่ ๆ ๆ ๆ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนแจ้งไปผมว่าตำรวจไม่มีทางรู้เลย ว่าปลูกแบบเนี้ยในตึกแถว
เยอะมาก
เออมันเป็นดงเลยแหละ
ครับ
ยกเว้นว่ากลิ่นมันจะหึงออกไปข้างนอก
โอ
นะฮะเพราะว่าผมว่าใครที่เคยได้กลิ่นกัญชาเนี่ยพอจะนึกออก
้ ครับ
ว่ากลิ่นมันแบบฝาดฝาดเหม็นเขียวอะนะครับแล้วข้างเคียงด้วยนะมันเคยมีข่าวประเด็นแบบนี้นะ
อือ ๆ ๆ
ว่าแอบปลูกกัญชาตรงข้ามโรงเรียนใกล้สถานศึกษา
อา แล้วเพื่อนบ้านก็มาร้องกัน
เออถูกไหมแล้วบางทีกลิ่นที่มันออกมาเนี่ยเด็กก็เมาครูก็เมากันทั้งวันหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบตรงจุดนี้นะครับแล้วอย่างที่บอกว่ามันพอมันเป็นดงเนี่ยเยอะมากหลายร้อยไร่เลยนะครับแล้วก็อาคารพาณิชย์แห่งนี้เนี่ยอยู่ในซอยงามวงวานสามสิบสอง เป็นตึกสูงสี่ชั้น สามคูหาติดติดกันเลยใช่ไหม ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นที่เก็บปุ๋ยแล้วก็เป็นห้องพักคนงาน
ครับ อืม
ชั้นที่สองถึงสี่ก็เป็นพื้นที่เพาะปลูกนะครับมีต้นกัญชาขนาดเล็กขนาดใหญ่เพิ่งแตกดอกอะไรเยอะแยะมากมายเก้าร้อยยี่สิบเก้าต้น เจอคนเวียดนามครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ไปจับไม่เมากลิ่นใช่ปะ <laughs> ไม่เมาไม่ฉุนเนาะคือคนเวียดนามเนี่ยเป็นคนดูแลแต่ไม่ได้มีใบอนุญาต
ครับ
ในการทำงานที่บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตผิดแล้วหนึ่ง สอง ไปปลูกกัญชาอ่ะพูดง่ายๆโดยไม่ได้รับอนุญาตผิดแล้วสองนะครับทีนี้คนที่ถูกจับเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะมาทำงานได้สามเดือนกับเพื่อนอีกสองคนตอนนี้เพื่อนสองคนเนี่ยกลับไปแล้วตรุษจีนไง กลับไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหลือคนเนี้ยคนเดียวแล้วก็อ้างว่าผมไม่เกี่ยวกับการปลูกกัญชานะมีแค่หน้าที่ดูแลต้นกัญชาเท่านั้น ตำรวจก็เลยจะต้องขยายผลกันต่อว่าปลูกไว้ขนาดเนี้ย คงไม่ได้ปลูกไว้ชื่นชมเอง
อืม
ต้องปลูกแล้วส่งขายส่งขายที่ไหนยังไงในเมืองไทยหรือต่างประเทศนะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ที่ไปด้วยเป็นนิติกรของกรมการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือก นิติกรบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ครอบครองอาคาร เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียน ขออนุญาตขายหรือว่าแปรรูปกัญชาจดทะเบียนที่กาญจนบุรี
ครับ
แต่เอามาปลูกที่กรุงเทพอ่ามันคนละสถานที่กันนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกกัญชาที่มันมีดอกแบบนี้ช่อดอกสำคัญมากนะคุณจะต้องไปลงทะเบียนหรือว่าต้องไปจดทะเบียนกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับถ้าปลูกในกรุงเทพนะ
อา ครับ
ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยต้องไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยอันเนี้ย ขอที่หนึ่งแต่มาปลูกอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะทำได้ครับ
ไอ้ขออนุญาตที่กาญจนบุรีเป็นการขออนุญาตเรื่องอะไรฮะ
เป็นการขออนุญาตจำหน่ายแปรรูปค่ะ ซึ่งเขาจะขอกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าสถานประกอบการที่ขอจะต้องขอณที่นั้นๆ เราไม่ใช่ขอหนึ่งใบ แล้วก็มาใช้กับหลาย ๆ ที่ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าหากในบ้านหลังนี้จะจะมีการจำหน่ายหรือแปรรูป ก็ต้องมีการขออนุญาต หากหลังหลังหนึ่งหลังสองหลังสามหลังที่สี่ก็จะต้องมีการขออนุญาตทุกที่
อ่ะก็คือถ้าจำหน่ายอ่ะถ้าทำไม่ถูกต้องตามกระบวนการเนี่ยมันไม่ได้ผิดหรอกแต่อันนี้ลักลอบปลูกนะครับแล้วก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ได้จดทะเบียนเพราะฉะนั้นมันก็เลยผิดไปหมดแล้วมันก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับอันนี้ก็ผมว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้อง
ครับ อืม
จริงๆถ้าเกิดแจ้งเบาะแสไปเนี่ยหลายที่เนี่ย มีการลักลอบแอบปลูกกันแบบนี้แหละ
อืม
เพียงแต่ว่าจะถึงคิวของใคร
ครับ
ที่จะโดนจับก่อนนะฮะ
อา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News